อ่าสวัสดีนะครับหนึ่งนะครับจากบริษัทปอเสรีโชคชัยแทรกเตอร์นะครับ เอฟ เอ็ม World ปอเสรีโชคชัยโคราชนะครับอ่ะวันนี้หนึ่งจะพามาชมนะครับ รีวิวเลย เอฟ เอ็ม World ดับเบิลยู ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ เอ็ม หรือรุ่น หนึ่งร้อยสิบ แรงนะครับ เอฟ เอ็ม World เจ้าตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบ แรงนะครับอ่ะพามาชมเจ้ายักษ์ใหญ่เลยนะครับอ่ะผมพาชมรอบๆคันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดยางล้อหน้าเลยไล่ไปเลยนะ สิบสี่จุดเก้า ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับกระทะล้อดุมใหญ่นะครับคานหน้าเป็นแบบหัวกะโหลกนะครับคานหน้าใหญ่นะครับตัวนี้ไม่ใช่แบบเพลาตั้งนะครับ แข็งแรงทนทานน่าใช้อ่าถังน้ำมันนะครับตัวนี้จุได้สองร้อย สองร้อยกว่าลิตรเลยนะครับตัวนี้คือเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับมีเทอร์โบนะครับสเปคยางล้อหลัง สิบแปดจุดสี่ ขอบ สามสิบสี่ นะครับมาพร้อมให้กับเวทถ่วงล้อนะครับ ข้างละ เก้าสิบ กิโล ให้จุๆเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับอ่าดูด้านหลังครับคนนี้นะครับใช้มีกระบอกช่วยยกนะครับเป็นตัวกดนะครับกดหรือยกในตัวนะครับรถเพลาตรงนะครับแข็งแรงโซ่ข้างแบบสล็อตนะครับตัวนี้นะครับง่ายบำรุงรักษาง่ายนะครับรีโมทวาล์วมีให้พร้อมนะครับเจ้าตัวนี้อ่าดูรอบๆคันเลยครับนะครับท่อไอเสียวางตำแหน่งมาแบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านนี้มีสวิตช์ตัดระบบไฟให้เหมือนเดิมนะครับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จนะครับสี่สูบ indirect อ่ะพามาชมข้างบนครับระบบเกียร์เกียร์มีความเร็วนะครับอยู่สามระดับนะครับมีเกียร์ low medium high ทั่วไปก็คือจะใช้เป็นอ่ามี low มีเกียร์ low กับเกียร์ high นะครับเห็นไหมครับความเร็วสี่ speed หรือเห็นไหมครับอ่าชุดนี้เป็นชุด draft นะครับยกหางมีทั้งยกหางควบคุมใบดันนะครับเกียร์เป็นแบบ saddle นะครับด้านข้างเห็นไหมครับเดินหน้าถอยหลังนะครับอยู่ด้านนี้นะครับระบบ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้ระบบ พี ที โอ อ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับผมลืมแจ้ง พี ที โอ รุ่นนี้พิเศษเลยนะครับมีทั้งหมดสามรอบนะครับมีตั้งแต่ ห้าร้อยสี่สิบ ไปถึง เจ็ดร้อยหกสิบ แล้วมารอบสูงสุดก็คืออยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ตอนนี้ราคา ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามมาเยอะนะครับ เจ้าราคาตัวถ้าตัวเจ้าตัวเนี้ย ร้อยสิบแรง เอฟ เอ็ม World นะครับ แพงไหม ไม่แพงเลยครับ เจ้าตัวนี้ราคารวมรถรวมใบดันนะครับ พิเศษเลยตอนนี้ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สินค้ารับประกันหลังการขายดูแลให้ สอง ปี เต็ม ๆ เลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับจำนวนจำกัด จากปกติเราใช้เงินดาวน์ จะวางดาวน์ที่ประมาณ สองแสน บาทนะครับสำหรับช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถวางดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนได้ สี่ ปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทผ่อน สี่ ปีนะครับ สินค้าด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจ inbox สอบถามข้อมูลและราคาเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ